เรื่องเล่าจากอาโป
ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ หินยางดำ คุณอาของผมจัดอยู่ในจำพวกนักเลงพระมือสอง ดูพระเครื่องไม่เก่ง ทุนที่จะเอาไปเช่าพระก็น้อย วิธีที่จะได้พระเครื่องขลังๆมาประดับสายสร้อยคอคือการขอ ถ้ารู้เมื่อไหร่ว่าบ้านใครสะสมเครื่องรางของขลังไว้เยอะ คุณอาจะตีสนิท ถ้าขอได้ก็ขอหรือเช่าในราคามิตรภาพเพราะรู้จักสนิทกันดีแล้ว วันหนึ่งคุณอากลับเข้าบ้านด้วยสีหน้าสดชื่นแจ่มใส ตอนนั่งล้อมวงกินอาหารค่ำกับอาผู้หญิง มีผมนั่งรวมอยู่ด้วย คุณอาบอกอาผู้หญิงว่า วันนี้มีโชคหล่นทับ อาผู้หญิงถามว่าโชคอะไร คุณอาจึงหยิบกล่องเล็กๆจากกระเป๋าเสื้อเปิดให้ดู ในนั้นมีก้อนแบนๆสี่เหลี่ยมขนาดเท่าฝ่ามือเด็ก ดูคล้ายก้อนหินธรรมดา แต่คุณอากล่าวอย่างภูมิใจให้ทุกคนฟัง
เห็นไหมว่านี่อะไร ถ้าไม่รู้จะบอกให้ นี่แหละที่เขาเรียกว่าเหล็กไหลล่ะ
ผมเคยอ่านหนังสือจำพวกพระเครื่อง ที่เขาเคยตีพิมพ์ภาพเหล็กไหล ลักษณะเหล็กไหลจะคล้ายเม็ดขนุนสีปีกแมลงทับเป็นมันและเลื่อมแวววาว ต่างกับเหล็กไหลของคุณอาเป็นคนละเรื่อง จึงแย้งว่าเหล็กไหลไม่ใช่แบบนี้ คุณอาหัวเราะไม่ยี่หระกับเสียงคัดค้านอธิบายต่อไปว่า
แกมันยังโง่ เหล็กไหลเขามีกันเป็นร้อยๆชนิด เห็นในมืออาก้อนนี้มีเหล็กไหลแฝงอยู่ เราต้องบูชาเขาก่อน เจ้าของเดิมบอกวิธีบูชามาพร้อมเหล็กไหลด้วย บูชาครบ7 วันก็หาน้ำผึ้งมาวางล่อ เหล็กไหลจะออกจากก้อนหินมากินน้ำผึ้ง ตอนนั้นเราใช้ด้ายสายสิญจน์คล้องหมับ จะกลับเข้าไปอยู่ในก้อนหินไม่ได้อีก เสร็จแล้วเราก็เชิญเขาเข้าไปอยู่ในตลับเงิน
ง่ายอย่างนั้นเชียวหรือคะคุณ
อ๋อ ต้องทำพิธีหลายอย่าง เธอรอดูเมื่อถึงตอนนั้นก็แล้วกัน
เหล็กไหลดียังไงคะ
ดีครอบจักรวาลเชียวที่รัก แต่สิ่งที่วิเศษสุดคือ ราคาซื้อขายคิดกันแบบทองคำ คือคิดเป็นบาท บาทละเป็นร้อยล้านพันล้านทีเดียว
อาผู้หญิงทำหน้าไม่เชื่อถามตรงๆจนคุณอาทำท่าเคืองๆ
อะไรกันคุณ ถ้าของดีวิเศษ ราคาตั้งขนาดนั้น จู่ๆ ใครเขายอมให้คุณมาง่ายๆ
ใครบอกว่าง่าย ฉันเอาโฉนดที่นาต่างจังหวัดขอแลกหินก้อนนี้ เขายังไม่อยากจะให้ ต้องวิงวอนกันแทบแย่
ฮะ
อาผู้หญิงร้องเสียงหลง ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียแค่เป็นผู้อาศัย เพราะพ่อฝากให้มาอยู่บ้านนี้ตอนเรียนหนังสือที่กรุงเทพ ฟังคุณอาบอกว่า เอาที่นาไปแลกก้อนหินพลอยตกตะลึงไปด้วย คุณอาปลอบอาผู้หญิงให้ใจเย็นๆก่อน เรื่องที่นานั้นโอนให้เขาไปแล้วก็จริง แต่มีสัญญาพ่วงท้ายด้วยว่า ถ้าในก้อนหินไม่มีเหล็กไหล หรือเหล็กไหลไม่ปรากฏตัวภายใน3 เดือน สามารถเอาก้อนหินไปแลกโฉนดที่นาคืนมาได้
เห็นไหม ฉันไม่ได้โง่จนเธอต้องตกใจ ทางหนีที่ไล่ฉันเตรียมไว้หมดแล้ว
อาผู้หญิงกินข้าวแทบไม่ลงคอ ฝืนกินไม่กี่คำก็ลุกจากโต๊ะอาหารเดินเข้าห้องนอนอย่างขุ่นใจ แต่โวยวายอะไรนักไม่ได้ เนื่องจาก ที่นาเป็นสมบัติมรดกของคุณอาเอง ผมสงสารคุณอาแทบแย่เพราะราคาที่นาตั้งล้านเศษ คุณอาเคยแต่ขอวัตถุมงคล ทำไมใจกล้าเอาสมบัติสำคัญที่มีอยู่ชิ้นเดียวไปแลกเหล็กไหลมาก็ไม่รู้ ที่กล่าวว่าเหล็กไหลหมายถึงหินแบนๆขนาดเท่าฝ่ามือเด็กก้อนนั้น เพราะถ้าเป็นเหล็กไหลจริงๆผมคงพลอยดีใจไปด้วย ถ้าคุณอาขายเหล็กไหลได้เงินหลายร้อยล้าน ผมในฐานะหลานแท้ๆคงได้เงินติดกระเป๋าเป็นหมื่นเป็นแสน คืนนั้นคุณอาเก็บก้อนหินใส่ตู้เซฟที่หัวเตียงในห้องนอน ส่วนพิธีบูชาเหล็กไหลจะทำในวันรุ่งขึ้น ทุกคนในบ้านตั้งแต่คุณปู่คุณอาสองผัวเมีย สาวใช้ชาวพม่าและผมเข้านอนกันตามปกติ คุณปู่กับสาวใช้ยังไม่รู้เรื่อง ที่ว่ามีเหล็กไหลเข้ามาอยู่ในบ้าน คุณปู่แก่มากไม่จำเป็นต้องรู้ ส่วนสาวใช้จะให้รู้ไม่ได้เป็นอันขาด ถึงตอนกลางดึกมีเสียงสาวใช้ชาวพม่าร้องเอะอะลั่นบ้าน ผมงัวเงียเปิดประตูห้องนอนออกไปดู ทีแรกเดาเอาเองว่ามีใครดอดเข้าหา เพราะสาวใช้ชาวพม่าผิวพรรณดีหน้าตาสะสวย กระทั่งทุกคนมารวมกันเปิดไฟสว่างจ้าที่ห้องโถงชั้นล่าง สาวใช้ตัวการที่ร้องลั่นเล่าว่า กำลังนอนหลับสนิทอยู่ จู่ๆมีใครก็ไม่รู้มานั่งค่อมบนอก เมื่อลืมตาขึ้นดูก็ตกใจ เพราะผู้ที่นั่งทับเป็นผู้ชายตัวดำมะเมี่ยมผอมเหมือนเปรตจริงๆขนาดอยู่ในท่านั่งค่อมอกยังหัวถึงเพดานห้อง หล่อนดิ้นรนจนตกเตียง แล้วก็โจรออกจากห้องมาขอความช่วยเหลือ คุณปู่ยืนตัวผอมตกเป็นเป้าสายตาของทุกคน ท่านรู้ท่าทีรีบออกตัวโดยเร็ว เฮ้ยมองข้าทำไมกันวะ ข้าผอมสูงก็จริงแต่อายุตั้ง70ตัวก็ขาวๆไม่ใช่ดำ
แกทำพิเรนกับนางไห่มันหรือเปล่า
คุณอาหันมาถามผม
โธ่เอาผมไปสาบาน7 วัด7 วาก็ได้ครับ ผมเพิ่งอายุ13เอง ตัวก็เล็กนิดเดียว
งั้นก็ต้องไม่ใช่ฉัน อาผู้หญิงก็นอนอยู่เตียงเดียวกับฉันเป็นพยานได้
เอ็งสร้างสถานการณ์หรือเปล่าวะอีหนู
แล้วก็หนูจะทำเวลาทำมาเป็นแค่คงใช้คายากะ
สรุปแล้วไม่มีเรื่องชู้สาว คุณอากับคุณปู่ปลอบใจสาวใช้นิดหน่อย ประมาณว่าฝันร้ายเท่านั้น อย่ากังวลจงกลับไปเข้านอนเดี๋ยวก็สบายใจไปเอง ต่างฝ่ายต่างกลับเข้าห้องนอนของตน ไม่ถึง20 นาที คราวนี้มีเสียงคุณปู่ร้องอึกทึก จนใครต่อใครต้องรีบออกไปดูที่ห้องโถงชั้นล่างอีกหน คุณปู่ในชุดเสื้อกางเกงบางๆแบบชุดนอน ยืนตัวสั่นจนเสื้อกระเพื่อมหอบแรงๆเหมือนจะตายเสียให้ได้ รอฟังอยู่ตั้งนานท่านจึงคุมสติอธิบายความจริงสำเร็จ ไอ้ตัวดำๆที่อีหนูมันพูดถึงมีจริงๆว่ะ มันไปไงมาไงไม่รู้ อยู่ๆก็นั่งบนโต๊ะเครื่องแป้งในห้องปู่ โน้มตัวลงมาเอาสองมือยันกับที่นอน ตาจ้องหน้าปู่เป๋งเชียว ไอ้เราดันพลิกตัวไปกระทบแขนมันเข้า สงสัยว่าเป็นอะไร จึงลืมตาขึ้นมองก็สบตากับมันพอดีโอ้เฮ้ยเกิดมาไม่เคยเห็นอะไรน่ากลัวเท่าไอ้ตัวโยงๆดำๆนี้เลย พับพาสิวะ คุณปู่ไม่เคยพูดเล่นสักครั้ง คำพูดท่านฟังแล้วต้องเชื่อ เมื่อเชื่อแล้วจึงมองหน้ากันเลิ่กลั่ก บ้านไม้สองชั้นที่ซุกหัวนอนกันอยู่หลังนี้ เป็นบ้านที่คุณปู่สร้างเองเมื่อหลายสิบปีก่อน อยู่กันจนชั่วลูกชั่วหลานก็ปกติดีไม่มีอะไรผิดแปลก แต่ว่าคืนนี้แปลกเอามาก
ผีหรือไงพ่อ
ถ้าจะใช่ แต่ผิดจากผีก็ต้องเป็นเปรตละวะ คุณปู่พูดเสียงแหบแห้งยังตกใจไม่หาย
เป็นไปได้ยังไงกันคะ
อาผู้หญิงเริ่มวิตกจนหน้าซีด จู่ๆบ้านที่เคยอยู่กันสุขสบาย ทำไมกลายเป็นบ้านผีสิงไปได้ ผมเองตกใจไม่น้อยไปกว่าคนอื่น นางไห่กระแสะมายืนเบียดผมจนคุณอามองตาเขียว
นางไห้ไม่ต้องตกใจกลัวถึงขนาดนั้น เรื่องคืนนี้ไม่ชอบมาพากลเอามากๆฉันเสนอว่า เพื่อความอุ่นใจของคนที่อยู่ชั้นล่าง เจ้าสิงห์กับนางไห่ไปนอนรวมในห้องคุณปู่ ฉันนอนกับเมียอุ่นใจดีอยู่แล้วก็นอนต่อไปส่วนไฟมีกี่ดวงเปิดไว้ให้หมดแบบนี้ดีไหม
ทุกคนตกลงเห็นด้วย แม้แต่นางไห่ที่เป็นสาวเป็นนางก็ยอมไปสุมรวมกันในห้องคุณปู่โดยนอนอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ผมนอนบนเตียงคู่กับคุณปู่ รู้สึกทั้งกลัวและตื่นเต้น ที่ได้นอนร่วมกับผู้หญิงสวยขนาดนางไห่ในห้องเดียวกัน ยังไม่ทันไรใครก็ยังไม่ทันจะหลับ คราวนี้มีเสียงวิ่งลงจากบันไดดังโครมคราม และเสียงอาผู้หญิงหวีดร้องเสียงหลง ดีว่าบ้านอยู่ท้ายซอยเพื่อนบ้านรู้จักกันทั้งนั้น ไม่งั้นอาจนึกว่าคนในบ้านทะเลาะทุบตีกัน ปู่ฝืนใจลุกขึ้นเดินโงนเงนเพราะแก่มากแล้ว การลุกพรวดพราดหลายหนติดต่อกันเป็นอันตรายกับสุขภาพ ผมเดินเคียงกับนางไห่ออกไปฟังข่าวที่ห้องโถง อาผู้หญิงสวมชุดนอนยาวยืนตัวสั่นงันงก มีคุณอายืนปลอบขวัญ แต่ก็หน้าซีดพอๆกัน คุณปู่ถามเสียงแหบทันทีไง เจออะไรเข้าล่ะวะ
อย่างเดียวกันเลยพ่อ มันตะกายไต่ไปมาอยู่บนเพดานห้องเหมือนตุ๊กแกยักษ์ ขี้ฝุ่นบนเพดานล่วงกลาวจนนี่นาเขาจาม ตอนจามเผอิญลืมตาขึ้นมองเพดานเห็นอะไรบนเพดานก็ร้องลั่น ฉันตกใจลืมตามองด้วยยิ่งตกใจไปกันใหญ่ ต้องเผ่นลงมานี่แหละพ่อ
คุณปู่ทำท่าขนลุก นางไห่กลัวซ้ำๆซ้อนๆ ถึงกับยืนเบียดตัวติดหลังผมแน่น แต่คุณอาไม่ทักท้วงอะไรอีกเพราะตกใจเท่าๆกับที่ใครต่อใครตกใจอยู่ ผมอยู่บ้านคุณอา2 ปีกว่า ถึงจะไม่นานอย่างคุณปู่กับคุณอาที่เป็นเจ้าของบ้าน แต่ตลอดเวลาที่ผ่านไปก็ไม่เคยพบเห็นเรื่องน่ากลัวใดๆในบ้านหลังนี้ สงสัยจะเกี่ยวอะไรกับหินแผ่นบางๆนั่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ จึงพูดโพล่งออกไปตามภาษาปากไวใจเร็ว คุณปู่ฟังแล้วเกิดสะกิดใจหันไปถามคุณอา เอาของสำคัญเข้าบ้านทำไมไม่บอกให้ข้ารู้สักคำวะ แล้วเหล็กไหลตะวักตะบวยอะไร ถึงได้ไปอยู่ในแผ่นหิน ไหนไปหยิบเอาเหล็กไหลที่ว่ามาให้ข้าดูหน่อยสิ คุณอาหันมาถลึงตาทำนองว่าผมปากพล่อย แต่ก็ยอมนำทุกคนขึ้นไปดูเหล็กไหลบนห้องนอนไม่เว้นแม้แต่นางไห่ เพื่อความอุ่นใจซึ่งสำคัญมากกับทุกชีวิตในตอนนี้ คุณปู่รับเอากล่องที่คุณอาหยิบจากตู้เซฟไปเปิดดู ทันทีที่เห็นหินบางๆเท่าฝ่ามือเด็กแผ่นนั้น คุณปู่หน้าซีดเผือด รีบอธิบายปากคอสั่นให้ทุกคนฟัง ข้าเป็นตำรวจตระเวนชายแดนมาจนหัวจะผุ เคยเจอปูชนียสถานเก่าแก่โบราณตามป่าเขามาก็เยอะ ไอหินบางๆแผ่นนี้ มันจะอยู่ตามเทวสถาน ชาวบ้านป่าที่เขาพอรู้เรื่องบอกว่า คนสมัยดึกดำบรรพ์ตอนสร้างเทวรูปเสร็จสรรพ เขาจะเอาหินจากถ้ำลึกเมืองเขมรมาประดับแท่นที่ตั้งองค์เทวรูปเพื่อป้องกันพวกหัวขโมย ที่คิดจะทุบเอาแก้วแหวนเงินทองจากท้องเทวรูป
ป้องกันได้ยังไงฮะปู่
อ๋อป้องกันได้สิวะ หินอย่างนี้เขาเรียกว่าหินยางดำ วันดีคืนดีจะมียางดำๆผุดย้อยจากเนื้อหินอย่างลึกลับ ดูเผินๆสำหรับคนไม่รู้จะคล้ายเหล็กไหลมาก แต่ความจริงเป็นยางที่เกิดจากกฤตยาคมของพวกปุโรหิต ผู้เชี่ยวชาญทางไสยเวทสมัยดึกดำบรรพ์ เขาเรียกเอาจิตของเปรตเข้าไปสิงในหินยางดำเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเปรตให้ติดใจไม่ไปไหน ใครเอาหินบางๆนี้ไปประดับเทวรูป เปรตก็ตามไปกับหิน กลายเป็นผู้พิทักษ์องค์เทวรูปไปด้วยในตัว
อ้าว งั้นผมก็ถูกหลอกขายให้นะสิพ่อ
ก็รีบเอาไปแลกที่นาคืนมาเถอะไอ้โง่ ขืนรีรอ เดี๋ยวที่นาถูกขายเปลี่ยนมือไปแล้วจะสายเกินแก่ ข้ามีตำรวจรุ่นน้องยศใหญ่พอดู ไปขอให้เขาช่วยเคลียร์ก็จะดี เล่าความโง่ของเองให้เขารู้ด้วยเขาจะได้สงสารยินดีช่วยเหลือ
ตอนนี้ทำยังไงกับก้อนหินดีคะ
คุณปู่แนะให้เอาไปเก็บไว้ที่ห้องพระไปพลางๆก่อน ท่านเชื่อว่าเปรตยางดำยังไม่มีอันตรายกับใครทั้งสิ้น มันคงเดินสำรวจที่อยู่ใหม่เท่านั้นเอง แต่ทั้งนี้ทุกชีวิตในบ้าน ลงจากชั้นบนไปสุมรวมกันที่ห้องโถงชั้นล่างหมด เปรตอยู่ในห้องพระเงียบไม่ลงมาจุ้นจ้านอีก ถึงอย่างนั้นทุกคนก็หูตาสว่าง ไม่มีใครกล้างีบหลับจนฟ้าสางสว่างแจ้งถึงกล้าเอนตัวลงนอนพักเอาแรง คุณอาทำดังที่คุณปู่แนะนำจวบกระทั่ง นำก้อนหินไปแลกเอาที่ดินคืนสำเร็จในท้ายที่สุด หลังจากหินยางดำพ้นจากบ้านไปแล้ว ไม่เคยมีเรื่องอะไรน่ากลัวอีก ส่วนผมจากที่ได้ใกล้ชิดกับนางไห่คืนนั้น ต่อมาก็ได้อยู่กินกันฉันสามีจนถึงเดี๋ยวนี้